ระคุณค่ะ กราบขอบพระคุณแม่น้อยนะคะ เป็นลมให้แม่ดูก่อนลูก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมแม่น้อย กราบขอบพระคุณแม่น้อยนะคะ ที่เมตตานะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยค่ะ หญิงดวง อร่อยเลย ขอบพระคุณแม่น้อยนะคะ ขอให้บุญบารมีช้าง พระครูประกำช้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษาแม่น้อยนะคะ ขอให้ท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองค่ะ คิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ สาธุบุญกับแม่น้อยด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณแม่น้อยนะคะ ที่เมตตานะคะ